ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่รักทุกคนนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูสากีนา หะยะอีกครั้งนะคะค่ะวันนี้คุณครูก็มีเรื่องนะคะที่จะมาสอนนะคะก็คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะไม้ทัณฑฆาตเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าตัวการันนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับไม้ทัณฑฆาตนะคะหรือว่าตัวการันนี้นะคะเราสังเกตเลยนะคะถ้าตัวไหนพยัญชนะตัวไหนนะคะมีไม้ทัณฑฆาตวางไว้นะคะ ถ้ามันมีวางไว้บนพยัญชนะเนี้ย เราก็ไม่ต้องออกเสียงของพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ซึ่งไม้ทัณฑฆาตเนี้ยอาจจะวางบนพยัญชนะซึ่ง อยู่ท้ายพยางค์ไม่ได้อยู่ท้ายพยางค์หรือแม้พยัญชนะตัวนั้นอาจจะมีตัวสระผสมอยู่นะคะเราก็ไม่ต้องออกเสียงตัวพยัญชนะตัวนั้นนะคะ ค่ะเราสังเกตนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าคำที่มีตัวการันหรือว่าไม้ทัณฑฆาตเนี่ยกำกับไว้นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นภาษานะคะเป็นคำจากต่างประเทศนะคะอย่างเช่นคำจากสันสกฤต คำจากอังกฤษอะไรพวกนี้นะคะซึ่งถ้าเป็นคำไทยแท้เนี่ยมันจะเป็นคำที่ไม่มีตัวการันนะคะซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ต่อไปนะคะในระดับที่สูงกว่านี้นะคะค่ะแต่วันนี้เราก็มาดูคำที่ มีไม้ทัณฑฆาตกำกับกันก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับท้ายพยางค์นะคะลูกก็สังเกตนะคะให้สังเกตคำแล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆครูนะคะครูก็จะอ่านเหมือนเดิมนะคะคำละ2ครั้งแล้วทีนี้ลูกก็คอยสังเกตนะว่าคำไหนที่มี รูปของไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้นะคะ มาเลยค่ะเรามาฝึกอ่านกันเลย JD JD คำว่า JD เนี่ยมีคำไหนการันคะมียอยักษ์ กำกับ ใช่ไหมคะถูกกำกับด้วยไม้ทัณฑฆาตอยู่ใช่ไหมคะลูก เดียดฉัน เดียดฉันก็จะมีตัวททหารถูกกำกับด้วยไม้ทัณฑฆาตใช่ไหมคะ ประจักษ์ ประจักษ์ก็จะมีสอฤาษีการันใช่ไหมคะ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ก็มีถอฐานการัน พระองค์ พระองค์ มีคอควายการัน พิทักษ์ พิทักษ์ สฤษีการันนะคะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็จะมีตัวอะไรคะ ตัวยอยอยักษ์การันนะคะ มัคคุเทศก์ มัคคุเทศก์ก็จะมีตัวกอไก่การันใช่ไหมคะ รถยนต์ รถยนต์ตัวอะไรการันคะ ตอเต่าการันนะคะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับท้ายพยางค์ต่อเลยนะคะ เล่กล เล่กลก็มีตัวหอหีบการันใช่ไหมคะ ประชาราษฎร์ ประชาราษฎร์คำว่าประชาราษฎร์เนี่ยก็จะมีตัวพยัญชนะกำกับ2ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งมีตัวดอชฎากับ รอเรือการันใช่ไหมคะ ต่อไปประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็จะมีตอเต่ากับรอเรือ การันใช่ไหมคะ พระจันทร์ พระจันทร์พระจันทร์นี้ก็มี พยัญชนะทอทหารกับรอเรือการันใช่ไหมคะ พระลักษณ์ พระลักษณ์ พระลักษณ์นี้ก็มีสอฤาษีกับนอ เนนการันใช่ไหมคะ ไม้จันทร์ ไม้จันทร์ ก็มีทอทหารกับนอหนูการันใช่ไหมคะ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ก็มี ตอเต่ากับรอเรือใช่ไหมคะ ถูกกำกับด้วยไม้ทัณฑฆาตหรือว่าตัวการันนั่นเองนะคะ เราสังเกตนะคะ ที่ครู นำมาให้เราเรียนรู้ ตัวอย่างอันที่สองเนี่ยก็คือเป็นไงคะ ส่วนใหญ่แล้ว คำที่กำกับท้ายพยางค์เนี่ยจะมี2ตัวใช่ไหมคะ พยัญชนะ2ตัวที่เราไม่ต้อง ออกเสียง ซึ่งมันเนี่ย2ตัวเนี่ยมันถูกฆ่าด้วยไม้ทัณฑฆาตใช่ไหมคะ เราก็ไม่ออกเสียงพยัญชนะ2ตัวนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับไม่ได้อยู่ท้ายพยางค์นะคะเอาสังเกตนะคะ อันเนี้ยมันจะไม่อยู่ท้ายพยางค์นะคะ มันจะอยู่ระหว่าง พยางค์ใช่ไหมคะลูกนะคำแรกนะคะ ช็อก ช็อก ก็คือมีลอลิงการันใช่ไหมคะ อยู่ระหว่างพยางค์อยู่ระหว่างคำใช่ไหมคะ สาร สารก็มีตัวสอเสือการันใช่ไหมคะ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นก็มีรอเรือการันนะคะ คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตก็มีตัวรอเรือการันนะคะ ฟิล์ม ฟิล์ม นะคะก็มีตัวลอลิงการันใช่ไหมคะ ก๊อฟ ก๊อฟ ก็มีตัวลอลิงการันใช่ไหมคะเสิร์ฟ เสิร์ฟก็มีตัวรอเรือการัน แบบฟอร์ม แบบฟอร์มก็มีตัวรอเรือการันใช่ไหมคะอ่ะสังเกตนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาเนี้ย ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นคำ จากภาษาอะไรคะลูก อ่ะช็อปเอยฟิล์มคอนเสิร์ตอะไรพวกเนี้ย อ่ะนะคะตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แบบฟอร์มคำว่าฟอร์มก็มาจากภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ นะ อย่างที่ครูบอกนะคะคำไทยแท้มันจะไม่มีตัวการันนะคะถ้าตัวไหนมีตัวการันแสดงว่าตัวนั้นมันมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับบนพยัญชนะที่มีสระประสมอยู่นะคะ คำที่มีไม้ทัณฑฆาตเนี่ยกำกับบนพยัญชนะที่มีสระประสมอยู่นะก็คือตัวเนี้ยมันจะกำกับทั้งสองตัวเลยนะคะก็คือมีทั้งพยัญชนะแล้วก็ทีนี้ก็จะมีตัวไม้ทัณฑฆาตเนี่ยวางไว้บนตัว พยัญชนะ ที่มีสระกำกับใช่ไหมคะนะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะคำที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยมันมาจากภาษาสันสกฤตนะคะ ชลาสิน ชลาสินก็จะมี ทอทงสระอุแล้วก็การันใช่ไหมคะเราก็ไม่ออกเสียงตัวทุ หรือว่าตัวทอทงสระอุนะคะซึ่งมันถูกฆ่าด้วย อะไรคะลูกไม้ทัณฑฆาตแล้วใช่ไหมคะหรือว่าตัวการันนะคะ เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์ตัวนี้ก็เหมือนนะคะก็มีทอทงสระอุแล้วก็มีตัวการันกำกับไว้นะคะวางไว้อยู่บนตัวทอทงสระอุใช่ไหมคะ ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีตัวนี้นะคะคำว่าศักดิ์เนี่ย ก็จะมีดอเด็ก แล้วก็เป็นไงคะผสมด้วยสระอิแล้วมีตัวไม้ทัณฑฆาตเนี่ยไปฆ่าตัวนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องออกเสียงตัวดอเด็กสระอิใช่ไหมคะนะศักดิ์ศรีต่อไปนะคะ อิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์นะคะเราก็ไม่ต้องไปออกเสียงอะไรคะลูก มันจะมีตัวทอทงสระอิแล้วก็ตัวการันนะคะตัวไม้ทัณฑฆาตเนี่ย ไปฆ่าตัวทอทงสระอิใช่ไหมคะวางไว้มันนะคะมันก็จะวางไว้บนทอทงกับ สระอินะคะ อ่ะสังเกตนะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีอะไรคะจะมีสระอุกับสระอิผสมอยู่ใช่ไหมคะ นะ นะคะเมื่อเราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะลูกก็ฝึกอ่านย้อนไปดูได้เลยนะคะใน สื่อที่ครูได้ทำมาเนี่ย ลูกดูหลายๆรอบนะแล้วก็ฝึกอ่านแต่ละคำนะคะเพื่อว่าเราเนี่ยจะได้อ่านคล่องแล้วก็ทีนี้เป็นไงคะ เราก็สังเกตด้วยนะว่า คำที่เราอ่านไปคำที่เขาเขียนมาเนี่ย มันมีตัวอะไรถูกกำกับด้วยไม้ทัณฑฆาตใช่ไหมคะไม้ทัณฑฆาตเนี่ยหรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือเป็นคำว่าอะไรคะ ที่เราเรียกง่ายๆก็คือตัวอะไรคะลูกตัวการันนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อ เราเข้าใจแล้วนะคะคุณครูก็มี นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัด ตามเคยนะคะเรา ทีนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะแบบฝึกหัดของครูเนี่ยก็จะมีนะคะ1ข้อนะคะแล้วก็มี10ข้อย่อยใช่ไหมคะ ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะจงเติมพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะย้ำอีกครั้งนะคะ จงเติมพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ ข้อแรกนะคะข้อที่1คำว่า JD JD เนี่ยมีตัวอะไรเป็นตัวการันนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ข้อที่2พระองค์ พระองค์เนี่ยเรามีตัวอะไร การันคะลูกก็ใส่ลงไปนะคะ ข้อที่3ประจักษ์ ประจักษ์เนี่ยตัวอะไรการันเอ่ย ข้อที่4พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตัวอะไรการันคะ ข้อที่5ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ภาพยนตร์อะไรการันคะ ข้อที่6ไม้จันทร์ ไม้จันทร์อะไรการันเอ่ย ข้อที่7อ่านว่าไงอ่ะเนี่ย ฮะ ตัวนี้นะคะก็จะมีอะไรคะตัวการันเนี่ยเป็นไงคะอยู่ ระหว่างคำใช่ไหมระหว่างเนี่ยระหว่าง คำก็คืออยู่แบบตรงกลางอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะลูกอ่ะอ่านว่าไงคะ ตัวการันมันไม่ออกเสียงอยู่แล้วใช่ไหมคะชออกอ ช็อกใช่ไหมคะแล้วอ่ะคำว่าช็อกเนี่ยมีอะไรการันคะลูกใส่ลงไปเนาะ ข้อที่ 8คอนเสิร์ตอ่ะคำว่าคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีตัวการันอยู่นะคะระหว่าง คำเหมือนกันใช่ไหมคะ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 กับข้อที่ 10เนี่ยลูกสังเกตนะคะ มันจะมีตัวพยัญชนะแล้วผสมกับอะไรคะประสมกับสระแล้วมีตัวการันกำกับไว้ข้างบนใช่ไหมคะ อ่ะเขียนลงไปเลยนะคะตอบลงไปเลยข้อที่ 9 คือคำว่า เผ่าพันธุ์ ข้อที่ 10 ศักดิ์ศรี นะคะศักดิ์ศรีอ่ะตัวไหน ตัวการันนะคะ ให้ลูกเติมลงไปเลยนะคะพยัญชนะไหนที่มีตัวการัน ทีนี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะก็ถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มของเราเลยนะคะ ค่ะ ลูกใครไม่สำคัญสิทธิ์ของฉันนั้นคือลูกนะคะค่ะคุณครูก็ขอให้ลูกทุกคนเนี่ยนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเราทุกคนให้เป็นนะคะห่างไกลจากโรคโควิด -19 กันทุกคนนะคะ ขอให้ลูกๆทุกคนเนี่ยโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ